โตแหวนไอ้ปลาอะไรอ่ะ ระวังตีนนูนนั่นไหนอ่ะ ดีเป็นตัวเล็ก
เราคือนักตกปลา ออกเดินทางไปตามสายธารา
โหตัวเล็ก
แสงแดดร้อนหรือสายฝนมา
ต้องตัวนี้เนี่ยโห
ไม่มีทางหยุด
สุดยอดอาจารย์รูนแอ็กหน่อย
พวกเราได้หรอกนะ
โอ้โหสุดยอดโอเคเดี๋ยวถ่ายรูป
เดินทางไปไม่ต้องกังวล
ไอ้นี่ก็จิกจัง
กับคันเบ็ดคู่ใจไม่เคยสับสน
ไงนู่นน่ะโดนไล่ล็อก นู่นน่ะโดนแล้ว
เฮ้ยกลับมาก่อน
มองไปไกลสุดเส้นขอบฟ้าไม้ปลาใหม่ๆยังรอพวกเราเสม้อพวกเราคือนักตกปลา
โอ
ท่องเที่ยวไปตามแหล่งสายน้ำ ตะลุยทุกไม้พวกเราไม่เคยหวั่น เหนือใต้ออกตกพวกเราท่องไปทุกที่ Oh yeah กับนายมะเหมี่ยวสี
ได้เลยครับโอ้โห หน่อย
Oh yeah
หนึ่งสอง
ไปกับนายมะเหมี่ยวสี
ย้ายคันนู้นมาจ้ะ
ปลาใหญ่ปลาเล็กหรือปลาน้อยมาเจอกับพวกเราไม่รอดแน่นอน
โอ้โห
โยนเหยื่อไปได้ลุ้นกันทุกตอนตื่นเต้นทุกครั้งเมื่อปลาดึงเบ็ด
เต็มรางร้อน มาแล้วครับผมมอสครับ
หลังจากหลุดไปหลายตัว
เดินทางไปในขีดจำกัด
เอ๊หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
ทำธรรมชาติโอบกอดเราไว้เสมอ เสียงหัวเราะดังลั่นริมฝั่งคลอง
เอาแล้วครับดูการสร้างภาพ
นี่แหละชีวิตที่เรารักจริงๆพวกเราคือนักตกปลา
ไม่เอาหมดแรง นะ
ท่องเที่ยวไปตามแหล่งสายน้ำ ตะลุยทุกไม้พวกเราไม่เคยหวั่น
ตัวมันตกดี
เหนือใต้ออกตกพวกเราท่องไปทุกที่ Oh yeah กับนายมะเหมี่ยวสี ท้องฟ้าเปิด
มาครับพี่โต้ครับ
ไม้ใหม่กำลังรอเรา
โอ้ย
มะเหมี่ยวสีนำทางพวกเราไปลุยกันเลย
โอ้
ถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเจดี
พวกเราคือนักตกปลา
เจดีเฮ้ย เฮ้ย
ท่องเที่ยวไปตามแหล่งสายน้ำ
เดี๋ยวนะเจตาเลย
ตะลุยทุกไม้พวกเราไม่เคย่หวั่นเหนือใต้ออกตกพวกเราท่องไปทุกที่ Oh yeah ไปกับนายมะเหมี่ยวสี
นี สวัสดีภาษาฮะ ปลาอะไรอ่ะ เฮ้ยระวังโดนมันกัด
ไหนโอ้สากน้อยมาแล้วครับเหมียวสีมาแล้ว
โอ้มอส โอ
ท้องฟ้าเปิดไม้ใหม่กำลังรอเรา
้ย ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวดูตอนขึ้นบก
มะเหมี่ยวสีนำทางพวกเราไปลุยกันเลยพวกเราคือนักตกปลา ท่องเที่ยวไปตามแหล่งสายน้ำ ตะลุยทุกไม้พวกเราไม่เคยหวั่นเหนือใต้ออกตกพวกเราท่องไปทุกที่ Oh yeah กับนายมะเหมี่ยวสี